เมื่อก่อนนางเป็นลูกเป็ดขี้เหร่เหมือนกันนะ
ครับ เฮ้ย
ต้องยอมรับวันนี้นางสวยขึ้นเยอะมาก
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
เยเชียฉันเชื่อว่าเมื่อก่อนไม่มีผู้ชายจีบเธอ
อุ้ยตายละ
ทุกวันนี้หลายๆคนเป็นที่หมายปองของผู้ชายมากๆแม้เธอจะเป็นนางเอกแต่ก็แบบว่า ยังไงไม่ได้ทุกวันนี้เธอสวยขึ้นเยอะ
เอาจริงๆถ้าอย่างเรื่อง
อืม
ความเปลี่ยนไปมันก็จริงเพราะว่าคืออย่างแต่งตัวล่าสุดอย่างเงี้ยคือถ้าจะให้มาแต่งตัวแบบโชว์เอวอะไรมันไม่กล้าอยู่แล้วแต่ก่อนมันไม่
ครับ อืม
อืมอืม
มั่นใจแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเราทำได้แล้วก็ดีใจ
ครับ อืม
เพราะว่าคือมันก็เป็นส่วนหนึ่งจากที่เรามุ่งมั่นตั้งใจจะใช้ แรงบันดาลใจ
ครับ
ในการที่จะลดหุ่นตัวเองเนี่ยค่ะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ คือหลายคนถามว่าเอ๊ะจากน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเมื่อก่อนเคยหนักสุดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ หุยคือพุ่งไป65ค่ะพี่
65
ผู้หญิงนี่ถือว่าเยอะใช่ไหม
เยอะมากนะ
สำหรับผู้หญิงถือว่าเยอะนะครับ
65
และ
คือคุณเชียร์สูงเท่าไหร่
นักแสดงก็
ต้องถามก่อนว่าสูง
171ค่ะก็เยอะอยู่ดีเยอะอยู่ดี
171 ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีแม็กซิมัมอยู่ที่ประมาณ55
ไม่ควรเกินนั้น
ไม่เกินนั้น
อ๋อผู้หญิงอะเหรอ
ก็เกินไปประมาณ10 โล
ใช่ใช่ไม่ควรจะเกินแต่ว่าคือตอนนี้ก็ สามารถที่จะลดลงมาได้
อืม
คือเราก็เป็นคนหนึ่งอะเนาะที่เหมือนแบบทำยังไงก็ตามลดยังไงก็ไม่ลง
ครับ
ต้องออกกำลังกายซึ่งจริงๆเป็นวิธีที่ถูกต้องว่าทุกคนควรจะออกกำลัง
อืม
ถูก
กายแ
ครับ
ต้อง
ต่ว่าเราไม่มีเวลา
ถูก
ทีนี้มันจะเป็นวิธีไหนตัวช่วยอะไรที่มันจะทำให้เราลดได้อะค่ะก็เป็นเจ้าตัว
อืม
Sye S นี่ที่
ขอบอก
ผ่านตัวเรามาเองเลยค่ะ
ในฐานะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าสัมภาษณ์อะไร
อืม
กินด้วยก็ได้
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเชียร์ฉันกินหมดแล้ว
กี่ซองแล้วครับเนี่ยพี่มดดำ
จริงๆเขาให้กินแค่ซองเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้นางกินไป
แต่นางกิน3ซองทำไมไม่รู้
นางชอบกินเยอะๆเกินๆ
อืม อืม
อ๋อไม่แต่ว่ากินอย่างนี้มันไม่ได้อันตรายนะคะเพราะว่าคือ
อย่างเงี้ยแหละ ครับ
Sye S เนี่ยมันผลิตภัณฑ์ธรรมชาติหมดแต่แค่มันก็จะสูญสลายก็คือสิ้นเปลืองโดยใช้
อืม
S นะคะชาเม่ Sye S ของเรานะคะตอนนี้นอกจากทำให้รูปร่างสวย perfect แล้วนี่มีน้องใหม่ด้วยค่ะน้องมาช่วยด้วยนะคะวีคอนั่นเองทานคู่กันแจ่มมากๆเลยค่ะอย่าลืมติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้กับตัวแทนชาเม่แล้วก็ชาเม่ไทยแลนด์นะคะ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.
science2u.com.